putera sekarat 2569 eng isytiharan jula raja Muntri. setelah jula raja menteri mengisytiharkan kepada kaum muslimin seluruh negeri thai melihat anak bulan untuk menentukan satu hari bulan ramadan tahun 1447 Hijrah pada hari Rabu 18 hari bulan Kumpapan 2569 setelah matahari terbenam terdapat ada kelihatan anak bulan oleh yang demikian Cula Raja Menteri mengistiharkan keseluruh kaum muslimin dan muslimat satu hari bulan Ramadhan tahun 1447 Hijrah ialah hari Khamis 19 hari bulan Kumpahan 2569 diistiharkan pada hari Rabu 18 hari bulan Kumpahan 2569. حجي ارون كوم حجي محمد جلال الدين بن حسين جلال رئيس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام عليكم إعلان شيخ الإسلام في مملكة تايلاند، الموضوع تحديد أول يوم من شهر رمضان عام ألف واربعمائة وسبعة واربعين هجرية كما أعلن شيخ الإسلام للمسلمين التايلانديين في جميع أنحاء المملكة أن يتحروا الهلال لتحديد اليوم الأول من شهر رمضان عام 1447 الهجري بعد غروب الشمس يوم الأربعاء الموافق للثامن عشر من فبراير عام ألفين وستة وعشرين ميلاديا، وقد ثبتت الرؤية في ذلك اليوم، وقد ثبتت الرؤية في ذلك اليوم، وبناء على ذلك يعلن شيخ الإسلام أن اليوم الأول من شهر رمضان عام ألف وأربعمائة وسبعة وأربعين هجريا يوافق. يوم الخميس يوافق يوم الخميس الموافق للتاسع عشر من فبراير عام الفين وسته وعشرين ميلاديا اعلن في الثامن عشر من فبراير عام الفين وسته وعشرين ميلاديا الشيخ ارون بنتم محمد جلال الدين بن حسين Shaykhul Islam fi Thailand. Announcements on the, domain, the first day of Ramadan 1447, by the Shaykhul Islam of Thailand. And announces Thai muslim across the country were called to sign the new crescent moon after sunset on Wednesday February 18 2026 of Gregorian calendar to mark the first day of Ramadan 1447 hijri it has been confirmed that the new crescent has been sighted it has been confirmed that the new Christian moon has been sighted. Therefore, I declare Thursday, February 19, 2026, of Gregorian calendar as the first day of the holy month of Ramadan, 1447 Hijri. มิสเตอร์อรุณบุญชมมูฮัมหมัดจาลูดีนบินฮุสเซนเด็กชายคนอิสลามออฟไทยแลนด์ a s s a l a m ุ a l a i k u m warahmatullahi wabarakatuh ในวาระแห่งเออด,ด,ดือนอุบาทอันประเสริฐได้เวยีวยนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งนับเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ ของผู้ศรัทธาในพระองค์ลล l a ์ที่พระองค์ได้ให้เราทุกคนมีชีวิตเพื่อปฏิบัติศาสนก,กิจสำคัญในเดือนแห่งการตอบแทนผลบุญเป็นทวีคูณจากการประกอบคุณงามความดีทั้งการถือศีลอดเดือนอมดอนและอีกหกวันหลังจากสิ้นเดือนอมดอนแล้วการละหมาตระเวีะ การละหมาดในยามค่ำคืนการอ่านพระมหาคัมภี์อันกุรอานให้ได้อย่างน้อยหนึ่งจบการจ่ายสากาศการบริจาคทานการจัดอาหารเลี้ยงและศีลอดในการวิงวอนขออภัยโทษต่อพระองค์ด้วยหัวใจที่สิโรราบเหล่านี้คือวิถีของผู้ศรัทธาในเดือนอันประเสรดนี้การถือศีลอด เป็นหนึ่งในห้าของหลักการศาสนาอิสลามเป็นเครื่องมือทดสอบผู้ศรัทธาให้รู้สำนึกในพระมหาการุณาธิคุณของอัลลอฮ์ในความอิ่มหําสำราญว่ายังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยต้องทนทุกข์กับความหิวโหวยความต้องการอาหารเพื่อประทังชีวิตและการอดอาหารเพื่อ สนองศรัทธาในพระบัญชาของอัลลอ์แล้วยังได้ลิ้มรสแห่งความหิวกระหายเพื่อให้มีจิตสำนึกในการให้การแบ่งปันปัจจัยยังชีพที่อยู่ในครอบครองเป็นบางส่วนให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ขัดสนเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากจากความหิวโหวยและลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางสังคม อีกทั้งยังเป็นสะพานเชื่อมมิตรไมตรีให้เกิดความเกือ้อกูลระหว่างกันและเพื่อความเป็นสิริมงคลเราทุกคนเข้าสู่เดือนรอมฎอนด้วยบทดุอาที่ว่าอัลลอฮุมม์บัลลิกนารอมฎอนวะอินนาอะลาซิยามีฮิวกิยามิฮิอัลลวัจฮิลลัซียุรดีกะอันน Allahumma jā al-amalana ล u l l a h u khaliṣ l i w a j h i k a l k a r i m ซึ่งมีความหมายว่าข้าแด่พระองค์ Allah ขอพระองค์ทรงดนบรรดาให้เราทั้งหลายได้ถือศีลอดในเดือนรมรอมฎดอนได้ละมาตรอเวะในยามค่ำคืนตรงตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิดข้าแด่พระองค์ Allah ขอพระองค์ได้โปรดประทาน ให้กิจกรรมการงานของพวกเรามีความบริสุทธิ์ใจเพื่อพระองค์ด้วยเถิดในโอกาสเดือนรอมบอนอันประเสริฐนี้ข้าพเจ้าขอวิงวอ,อนขอพรจากพระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าโปรดปกปัก,ปกร,รักษาและคุ้มครองแผ่นดินไทยให้แกล้วคลาดปลอดภัยจากภัยทางธรรมชาติและภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ ขอพระองค์ทรงบันดาลให้พี่น้องมุสลิมและพี่น้องร่วมชาติทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขความจำเริญมีจิตใจที่มั่นคงในคุณธรรมความดีมีความรักความสามคัคคีให้อภัยซึ่งกันและกันมีไมตรีจิตและความเกื้อกูลระหว่างกันในสังคมไทยอันเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีความหลากหลายมิติความเชื่อเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์อักราศาสนูประถมพกและเพื่อเป็นพลังความมั่นคงในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นสืไปอัลฟาติฮะ الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين สัลามูลิขุมมาราะห์มุลลาะวะบารอกาตุการบริจาคเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะปกป้องตัวเราให้พ้นจากไฟนรกครั้งหนึ่งมีหญิงไม้อุ้มลูกมาหาท่านหญิงไอชาโรเดียนโลหุอันทาแล้วก็มาขออาหารจากท่านหญิงไอชาโรเดียนโลหุอันทาแต่ท่านหญิงไอชาก็ไม่มีอาหารใดๆจะให้กับนางมีเพียงอินทพะลัมเพียงเม็ดเดียวก็เลยเอามาให้หญิงคนนี้หญิงคนนี้ก็ฉีกอินทพะลัม เป็นสองซีกด so, ้วยกันแล้วให้กับลูกตัวเองได้ทานสร้างความรันทดใจให้กับท่านหญิงไอชาโรดิยัลลอหุอันฮาเป็นอย่างมากจนเมื่อท่านนบีกลับมาจากข้างนอกท่านหญิงไอชาโรดิยัลลอฮัอันหาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ท่านนบีสัลลลอหุอะลัยฮิวะสัลลัมฟังท่านนบีก็เลยบอกกับท่านหญิงไอชาว่าอิตะกุนนาร์วลาอุบิชิกินตัมรตินจงกลัวไฟนรกจงปกป้อง ตัวของพวกเจ้าให้พ้นจากฝ่ายนรกด้วยกับเศษเสี้ยวของอินทพลัมนี่การบริจาคเพียงเล็กน้อยเป็นเหตุให้พ้นจากไฟนรกอัสสลามอลอุมะลิกุมวาลลอ์มะตุลลอฮ์วะบเราะกตดจะมีเดือนไหนที่เวลาอาหารเช้า ถูกขยับให้ไวกว่าทุกเดือนขาวคำแรกในเวลาที่ไม่คุ้นชินอาจไม่อร่อยลิ้นแต่อุดมไปด้วยความจำเริญแห่งอาหารสะโฮดจะมีเดือนไหนที่ความสัมพันธ์ระหว่างบ่าวกับคำพีอันยิ่งใหญ่ถูกเชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง จะมีเดือนไหนที่อุณหภูมิภายในถูกลดลงได้โดยประโยคง่ายๆประโยคเดียวเรากำลังถือสินอดจะมีเดือนไหนที่ระยะห่างแห่งหัวใจถูกทำให้ใกล้กันกว่าที่เคยพอดีที่บ้านทำคุกกี้ครับฝากไปให้แก้บวดเลยครับยาสักกับลาหูยดอนครับ Allah จะมีเดือนไหนที่เสียงอาซานจะนำมาซึ่งความสุขความอบอุ่นที่ห่างหายไปนาน จะมีเดือนไหนที่มัสยิดทุกหลังจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งจะมีเดือนไหนที่บรรยากาศเป็นใจให้อยาก